ก็มาเปรียบเทียบโปรไฟล์ 165 กับ 163 ครับ 55 กิโลกรัมเท่ากัน เดินหน้าได้แล้วครับ
โอ้โหเดินหน้าสาดแข้งขวาสวยเลยครับพาโลมา ตอนนี้ก็ยังเป็นฝ่ายตั้งรับอยู่เลยครับ
โอ้
ปลายฟ้าหรือว่าฟ้าใสครับ
แม่มันเหมือนจะเข้าทางปลายฟ้าหรือเปล่าครับซ้ายกับขวาครับ ดักแม่นๆครับปลายฟ้าครับออกเยอะๆครับ
ขยับจะออกยังไม่ออกนะครับพาโลมา โอ้โห เตะน่ากลัวครับ จังหวะ2ดีอยู่แล้วนะครับฟ้าใส บางเก็บอาวุธก่อนแล้วค่อยรอโต้นะครับ
แหม่ จังหวะสับล่างนี่แรงมากครับดูพาโลมาแกจ้องครับ จ้องหลอกด้วยนะครับหลอกด้วยสายตาครับ อุ้ยมีปากซอยครับ รัดแม่ ยังไม่ทันครับแม่ฟ้าใสก็ทำท่าไม่ยี่หร่าครับ เจอมาเยอะครับ
อาศัยประสบการณ์อาศัยความเก่าแล้วครับวางแข้งซ้ายครับฟ้าใสครับดูแบบละเอียดครับ
โอ้แล้วแข้งซ้ายเธอนี่แม่นนะครับฟ้าใสเข้า
โฉบไปโฉบมาครับ
โอ้โห
หลุด
เตะนี่แหละครับ <laughs> อย่างที่บอกครับซ้ายกับขวาครับ
ออกไม่เยอะครับแต่ว่าออกแต่ละทีนี่หนักแน่นรุนแรงครับอาวุธของฟ้าใส
แหม แล้วเรื่องของการคลินช์หรือว่าการคลุกวงในการรัดไล่แขนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งศาสตร์ครับ ซึ่งโหนักมวยต่างชาตินี่ เรียนยากครับ
โอ้เดินบุกหน้าเต็มตัวเลยครับพาโลมาอาลานส์ เดินแบบเต็มฝ่าเท้าครับ ฟ้าใสก็โฉบไปเฉียวมาครับ โอ้โหวงในตีแล้วก็ ยังไม่สะดุ้งสะเทือนครับฟ้าใส โอ้เดินหน้ากดดันหนักเลยครับยกแรกของเธอครับพาโลมา
ดูครับแม่ดูครับเบิ้ลสองแข้งแล้วฟ้าใส โอ้ก้าวแล้วเสียบครับ โอ้ยเสียบอีกทีครับ
โอ้โหศอกครับชวัดเฉวียนเวียนไปเวียนมาเสียวจริงๆ
มีโอกาสครับ ถ้าจะบอกว่าลูกขยันนี่อยู่ที่พาโลมาครับแต่ลูกจะแจ้งนี่อยู่ที่ฟ้าใสครับดูครับแบบนี้ครับ
โอ้โหยัดไส้ แทง วันนี้ต่างคนต่างเหนื่อยเลยครับ มีดีกันคนละอย่าง คนหนึ่งได้สดคนหนึ่งได้เก๋าครับ
แรก
ประมาทนะครับ
พาโลมานี่เธอจู่โจมได้รวดเร็วมากครับ
แต่ก็ค่อนข้างระมัดระวังตัวเลยครับฟ้าใส จังหวะจู่โจมของพาโลมานี่เอากันแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลยครับดูจากการคลุกวงในจากการฟันศอกการไล่แขน แข้งขวาไปครับแข้งซ้ายคืน
แข่งซ้ายคืนครับแม่ โอ้ทันกันครับคู่นี้
โอ้ดูกันเป็นแบบศิลปะเลยครับคู่นี้ครับ
นี่ครับคนละแข้งครับแม่
โอ้ชี้มาบอกให้ต่อยให้เตะมาครับแหมอย่าไปชี้เป้าอย่าไปออกการ์ดเชิญครับ
โอ้เมื่อกี้บาบักก็ลงไปนอนให้เห็นคนหนึ่งแล้วครับฟ้าใส <laughs> ล้อเล่นไม่ได้ครับหมัดตัดลำตัวนี่โอ้ไม่ทันเกรงนี่อันตรายครับ
โอ้ตีซอยที่ยิบเลยครับเข่าของพาโลมาครับ น้องพีทแยกออกมา แข้งซ้ายไปครับต้องชิงออกซ้ายก่อนเลยครับฟ้าใสครับ โอ้โหเป็นแผนเรียกว่า รอเข้าถ้ำก่อนหรือเปล่าครับฟ้าใสครับให้พาโลมาเดินเข้ามา
โอ้ทำงานง่ายครับน้องพีชครับ นักมวยออกอาวุธกันตลอดเวลาดูโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห นี่ถ้าถีบดีๆนี่ถึงน็อกได้เลยนะครับ มีตัวอย่างให้เห็นมาแล้วครับ
ศอกยังไม่โดนนะครับฟ้าใสครับ พิษสงรอบตัวเอาเจอศอกของพาโลมาเหมือนกันครับ โอ้แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าพิษสงรอบตัวจริงๆครับฟ้าใสครับ
ขณะที่พาโลมานี่โอ้ความมุ่งมั่นความกระตือรือร้นนี่เป็นเลิศจริงครับ
โอ้โหขยับออกซ้าย
โดนก็ไม่มีหยุดนะครับพาโลมาครับ
แฮ่ทีมงานต้องบอกอย่าเล่นอย่าเล่นครับ คนมันมั่นใจนะครับแหมมันก็พูดยากครับ
แหมแต่แตกหรือเปล่าครับพาโลมาหรืออะไรครับอ๋อ
โอ้ต้องเดินครับต้องเดิน
ต้องเดินครับแหม ตกใจครับ
แหมอย่างว่าครับที่นี่ครับเน้นมวยเดินการออกอาวุธนะครับถอยแล้วออกอาวุธก็ ยังไม่เข้าตาเลยครับแบบนี้ครับแข้งซ้ายครับ
นี่ครับ ฟ้าใสเลยเบิ้ลให้ดูเลยครับ
โอ้โห
เตือนอีกไหมกรรมการ
เข้ามาครับจู่โจมวงใน รัดตีโอ้โหเต็มๆมาพาโลมาก็เถียงครับ โอ้โห
โอ้ยจังหวะตีของฟ้าใสนี่ดูมันเป็นน้ำเป็นเนื้อกว่าครับ
คือเข่าที่ออกไปนี่ดูมีน้ำหนักมากกว่านะครับ ขยับเข้าไป
แม้แต่ต้องนับถือหัวจิตหัวใจพาโลมาครับ ไม่มีโอ้ยนี่แหละครับ
โอ้โห
โอกาสมีอยู่เสมอครับ โอ้สองมือสักครู่น่ากลัวจริงๆครับ
ประกาศแล้วครับเอาละครับเริ่มบู๊เลยครับตั้งแต่ต้นยกครับพาโลมาอาลาสครับเดินเข้าไปหาฟ้าใส
โอ้ซัดกันแหลงจริงนี่มวยหญิงนะครับโอ้โห
โอ้โหสายมาแบบได้น้ำได้เนื้อเลยครับพาโลมาขยับมาเตะหลุด แหมยังแค่มองครับฟ้าใส ออกซ้ายเน้นๆ
โอ้พาโลมาก็แก้แข้งซ้ายของฟ้าใสไม่ได้ครับ
รวบในครับรวบในตีได้ไหมพาโลมานี่ขยันนะครับชิงตีก่อน
ปริมาณเนี่ยมาทางพาโลมาครับ แต่น้ำหนักแล้วก็ความรุนแรงมันอยู่ที่ฟ้าใสครับ
โอ้ ยก็อยู่ที่ดุลพินิจกรรมการให้คะแนนนะครับชอบแบบไหนครับ
โอ้โห
โอ้โห โดนซ้ำอีกแล้วครับ
ถ้าบอกนี่เป็นมวย5ยกนี่จบเลยครับ แต่นี่มวย3ยกครับโอกาสยังมีครับพาโลมา
วงในครับ ตีกันได้เสด็จสะเดาจริงๆครับเข่าของทั้งคู่นี่เป็นมวยหญิงนะครับที่ออกอาวุธกันได้รุนแรงดูเดือดจริงๆต่อยไม่โดนครับเอาคว้าคอมาตี
โอ้โหเสียบราคาเอาไว้ครับฟ้าใสครับโอ้วันนี้นี่ ครบเครื่องจริงครับทั้งนอกทั้งในเลยครับ
วันนี้มาหมดนะครับระนาดเอกระนาดทุ้มครับครบวงครับ
โอ้พาโลมา ยังไงดีครับ
โอ้โหเข้ามาเจอหมัดอีกแล้ว
โอ้จะสาวหมัดก็ยังไม่ถึงครับ
โอ้ยิ่งเร่งเหมือนยิ่งจะรนเลยแหละครับพาโลมาอาลานส์
มาแล้วเจอเหลี่ยมซ้ายของฟ้าใสเข้าไปนี่ดูโยกครับแม่นี่ครับ
โอ้โห มีโยกมีกลึงด้วย
ดึงนิดเดียวครับ ทีมงานก็บอกออกตีนออกตีนครับแหม่ก็คือเตะนั่นแหละครับเดี๋ยวดูสลับขาครับ ตั้งกำแพงคาไว้
โอ้ภาษากายตอนนี้มั่นใจเหลือเกินครับฟ้าใสครับแต่มวย3ยกอะไรมันก็ไม่แน่ครับ เหลืออีกประมาณ1นาที
โอ้ขณะที่พาโลมานี่โอ้โหหายใจแรงครับอ้าปากเลยครับ
โดนเข่าเยอะเลยครับพาโลมา พยายามจะใช้กำปั้นนะครับพาโลมา
ตีได้ไหมครับ โอ้วางแผนมาดีครับฟ้าใสครับวันนี้ครับ ชกตามสูตรเลยครับ นี่ครับ ตอนนี้อยู่ในโหมดป้องกันตัวแล้วครับเข่านี่ ยกตั้งกำแพงกันเข่าของพาโลมาไว้ครับ เก็บแข้งครับ
ไม่ออกครับรอให้พาโลมาออกก่อน
โอ้พาโลมาก็หลุดนะครับ
สายหลุดก็ไม่มีอะไรครับแม่มองข้ามซะด้วย
แม่ โอ้โห แล้วก็เป็นฟ้าใสอยุทธชัยครับโอ้โหวันนี้นี่แหม่โชว์ฟอร์มได้สุดติ่งจริงครับเอาชนะคะแนนสาวสเปนครับพาโลมาอารันไปได้แบบสนุกเลยครับ